นี่ครับเอาน้ำมาให้ น้องๆมันครับ อยู่ปากซอยเข้าวัด มหาธาตุนะครับ นี่ครับ เอาเฮ้ย อันนี้โมเมนต์มาเซียวดิ เอาบ้านใหม่พัฒนานะครับ <laughs> เฮ้ยไปกดเบิ่งเขามี หิบไปอยู่หูนะให้เขาเอาลาวนะ เฮียกูลงลิ้นซื้อคนไม่ มาตามไล่อะวะ เอา อันนี้มันเป็นข้องบ้านใหม่พัฒนาเว้ยเกาะ เขาบอกจิม นี่ครับนี่โรงเรียนวัดมหาธาตุนะครับ ผมเอาน้ำมาให้ คนขายของครับวันนั้น นี่ก็ซอยเข้าวัดนะครับ วัดมหาธาตุครับ วัดนี้ มีมานานแล้ว ไม่รู้กี่ปี
200 ปีแล้ว
เออ ถ้าแถวบ้านผมก็ วัดบ้านเสี้ยว ตามชื่อจริงก็วัดมหาธาตุนะครับ นี่ครับไฟไม่มีนะครับคีบแบตเอา ไม่ใช่บ้านไม่มีไฟนะครับขี้เกียจต่อ
น้ำหมดทุกช้า เป็น10 ล้านวัน
ผมไปเบิ้งด้วยครึ่งยัง
ดูมันนี่เยอะยังไม่ครึ่งเลย
บ่ขึ้นไปเบิ้งห้างนะ
เปิดมาแล้วจ้ะ ครึ่งอยู่ประมาณนั้นเองน่ะ
โอ้บรรยากาศกำลังเล่นเลยครับแดดไม่ออก
เดี๋ยวกลับไปก็ไปเล่น
เอานี่ครับ พาแม่ครับไม่ใช่พาเมีย <laughs> เอาไปแล้วครับ นี่ครับ เอาไม่ใช่ลิงนะครับ โดนปะแป้งมาไม่ใช่ลิงนะครับ <laughs> นี่ครับ แดดไม่ออกนะครับ